หน่วงไปต่อสายคุณเกียรติศักดิ์นะครับ ต่อเข้ามาสวัสดีครับ คุณเกียรติศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญครับ
อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ
ครับ ครับ
คือผมมีปัญหาจะถามนะพอดีผมเอารถผมแล้วก็ไฟแนนซ์ ก็มีส่งช้าบ้างครับแต่ เอาเข้าไป300,000ตอนออกมามันก็คงไม่ถึง300,000ฮะเอาเป็นว่ารู้กันนะครับ
อืม
แต่ผมส่งไป จนครบแหละ42งวด แต่ก็มีส่งช้าบ้าง แล้วก็มีค่าปรับ ผม ส่งไปประมาณ40 46งวดนะครับ ที่ส่งไป
อืม
คือตอนนี้ทางไฟแนนซ์เขาเรียกเก็บเงินมาอีก100,000
อืม
ใบเสร็จผมก็ยังมีอยู่นะฮะ ฮัลโหล
ครับครับก็ฟังอยู่ครับ
เดี๋ยวคือ คุณเอารถติดไฟแนนซ์หรือเป็นรถของคุณแล้วฮะ
รถผมพอผมเอาไปรีไฟแนนซ์นะ
รถคุณ คุณก็เอาไปเข้าไฟแนนซ์แล้วเอาเงินออกมาอ่า
ครับผม ครับผม เอาเงินมา300,000ยอดส่ง500,000
อ่า อ่า
ผมส่งแต่มันก็มีส่งช้าบ้างนะครับ เดือนหนึ่ง2 เดือนอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็คือส่งไปจนครบแล้ว
อ่า
แล้วก็มีค่าปรับไปก็อีกประมาณ20,000ผมก็ยอมเสียไป
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วตอนนี้มันมียอดแจ้งมาว่าเป็นแสน
อ่า
แล้วใบเสร็จผมก็มีอยู่นะทั้งหมดเลย
เป็น
อ่า เอาไปเสร็จไปเคลียร์กับบริษัทไฟแนนซ์สิ
ค่าอะไรครับ100,000น่าจะไปคุยกับ
อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ด้านไฟแนนซ์นะครับ
คืออย่างนี้
ค่าปรับอะไร
คือถ้าถามผมผมก็ไม่รู้อะฮะ
<laughs>
คุณต้องเอาเอกสารของคุณเนี่ยไปคุยกับไฟแนนซ์เลยเอามากางกันดูซิ
ครับ
ผมเท่าไหร่ยังไง
ครับผม อันนี้ค่ายิบย่อยค่าโทรถามผมก็จ่ายไปนะไม่เคยบิดเบี้ยวแล้วก็
คืออย่างนี้ฮะ
ยอม
คือไอ้คุณเนี่ยเข้าใจแต่ไอ้ที่ไฟแนนซ์เนี่ยเขาถ้าเขาเข้าใจตรงกับคุณเนี่ยเขาไม่ทวงมาหรอกที่ผมแนะนำเนี่ยเอาเอกสารหอบไปเลยไปคุยกับไฟแนนซ์เอามาดูซิไฟแนนซ์เนี่ยผมกู้ไปเท่าไหร่นะผมส่งไปเท่าไหร่แล้วผมมีค่าอะไรบ้างนะไปติดตามดูนะเขาจะเช็คให้รายละเอียดเลยแล้วจะหงายเงิบ
ครับ ครับ ครับผม ครับครับ
อ่าขอบพระคุณครับ